กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะครับผมก็มาอยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นในเกม Survivor.io เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตอนนี้ติดจัดมากเลย <laughs> เกมที่แบบเฮ้ยมันดูไม่ธรรมดาจริงๆนะดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับเล่นแล้วติดมากเลยตอนนี้ครับผมเอาเป็นว่าผมได้สะสม gem มาเป็น สิบสี่ เค แล้วนะครับผม สิบสี่จุดสาม เค นะตามที่เห็นเลยนะครับ คือว่าจะมาทำการสุ่มนี่แหละเออทำการสุ่มนะครับผม นะสุ่มเกรด S เสบียงนะครับผม นะก็อย่างเนี้ยเนี่ยครับผม เราจะมาสุ่มเสบียงเกรด S กันนะครับ โอเคผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะอืม นี่อ่ะนี่เลยครับผม ดูง่ายขึ้นนิดหนึ่ง gem นะมันใช้ gem นะครับผมเกรด S Supplier นะครับผม ดีมากๆนะครับ ซึ่งเราเนี่ยมันจะใช้จริงๆก็คือ สิบสาม เค ครับผมก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ใช่ไหมหรือหกร้อยนี่จำไม่ได้ประมาณนี้นะ ก็คือมันจะได้รอบหนึ่งนะครับห้าสิบนะ แต่นี่คือผมสี่สิบผมกดไปได้รอบหนึ่ง โอเคก็ใช้ตามนี้ครับผมเอาให้มันหมดนะไม่ได้ให้หมด gem นะคือให้มันหมดนี่นะผมว่าเราจะได้เกรด S สีสีแดงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สีแดงเกรด S เนี่ยมันจะได้แบบว่าของดีหรือเปล่านะครับ ได้ของที่ต้องการไหมถามว่าต้องการอะไรมันก็เต็มนะ <laughs> เออก็อยากได้ถุงมือเพิ่มอะไรเงี้ยผมถุงมงถุงมือ นะหรือก็ไม่ก็เอาเป็นอ่ะดาบก็ได้อะไรก็ได้นะผมมาเลยนะ ตอนนี้เรื่อยๆครับผม อ่ะเดี๋ยวเรากดเลยดีกว่านะครับผมมาลุยกันเลยครับ ครั้งที่หนึ่งครับผมกดไป ได้แล้วครับ โอ้โห ครั้งต่อไปต้องออกมาแล้วนะอย่างน้อยๆถ้าเกิดเราได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะได้ เอ่อ excellent นะครับผมสีม่วงสองชิ้นนี่คือแบบคุ้ม ปังปัง <laughs> เขียวอือ เอ้ยโอ้เขียวอืออีกแล้วสีฟ้าหน่อยไม่ได้เหรอ ปั๊มเขียวอือ เขียวอือ โอ้โหเขียวจัด มาแล้วครับหนึ่งชิ้นครับผม excellent ครับผม the best sensor นะฮะ ก็ไว้หรือเปล่าไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกแต่ว่ามันเป็นเข็มขัดนะครับมันจะหมดแล้วมั้งคิดว่าหมดแล้วดูดู เขียวอืออ่ามาสีฟ้าว่าสีฟ้าอาร์มี่บูท รองเท้ากองทัพ มา โอ้โหอันนี้อันนี้ยังถือว่าเกลือเกลือนะครับเกลือจัดๆเลยนะ อือหือมันจริงๆได้สองอันก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะมา อีกทีหนึ่งครับผมไปกดไปโป๊ะ โหดอกแรกมาก็เจอลูกโม่ครับผมเขียวอือด้วย อ้าวไม่เขียวเฮ้ย Trendy Charm โอเคครับผม ได้จี้ให้คอมาจี้ให้คอกระดูก เอ้ยเอมบริดเอ่อมรกต นี่ โอเคแจ็คเก็ต Army Boot คุณไนครับผมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยคุณไนก็เป็นของไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผมก็เล่นบ่อยมากเลยนะเอาไปแบบว่า เอาไปลุยด่านใช่มันลุยด่านดีครับผมตัวคูไนนะคือถ้าเกิดบางทีดาบ S ผมว่ามัน มันก็ไม่ได้ทุกด่านนะที่มันจะเล่นดีแต่ว่าพยายามเล่นก็เล่นได้ครับผมพยายามเล่นนะ แต่ถ้าคูไนมันไม่ต้องพยายามเยอะเออใช่ไหมคนที่ใช่มันไม่จำเป็นต้องพยายามไงมันยืนเฉยๆมันก็ฆ่าได้ไง <laughs> แต่อันนั้นมันวิ่งต้องวิ่งหลบวิ่งหลบก่อนไงกว่าจะมีของไอเทมจะสุดๆแต่จะโหดได้อะไรเงี้ย แค่นี้ก็โอ้ คุ้มค่า มันคุ้มค่า โห excellent สองอันเลยครับผม revolver ครับผม มาแล้วปืนลูกโม่ผม ถามว่าชอบปืนลูกโม่ไม่ได้ชอบนะคือคือมันได้สองอันนี้คือคุ้มไงเออมันได้คุ้มมันได้คุ้ม อ้าวลูกโม่ธรรมดามันก็เขียวเอ๋ยซะงั้นไอ อือออกมาอีกสักลูกไหมลูกออกมาอีกสักหน่อยไหม ไม่ออกเหรอโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มสุขใจ ได้ครับผมได้ครับต่อไปเลยครับผมต่อไปเลยโป๊ะ ออกมาดอกแรกครับผม better ครับมาอย่างดีครับ ชั้นเลิศชั้นเลิศเออลูกซองไว้ shotgun อะไรวะนี่บนโอ้ ยังได้ยังได้ยังได้สีฟ้าอยู่นะ สีเหลืองจงไอ้นี่สีสีเหลืองบ้าดิไม่ไม่มีหรอก <laughs> สี excellent จงออกมา excellent โอ้โห very good เออเอามาแล้วผม ไอไอเกาะนี้ก็บ่อยเหมือนกันนะเอาจริง <laughs> ไอเกาะเกาะตัวนี้มันเอาไว้กันกระสุนนะถ้าจำไม่ผิดนะ เออดาบคาตานะ ระดับกรูด อือหือรองเท้าครับผม โอ้โหเกาะใต้เกิดครับ Full Metal Alchemist เอาเคมิช Army Uniform มา ชุดทหารนะนะ ข้าไม่ชอบทหารนี่ไม่ได้สักชิ้นเลย โหครั้งสุดท้ายครับผม อันนี้อันนี้คือการันตีเกรด S แล้วนะแต่ว่า มันต้องได้ครับผมดอกนี้ หนึ่งสองสามอ้าวไปกดเลยหนึ่งที่โอ้ยยอ เออดอกแรกมาก็เขียวอือแล้ว เออเขียวอือตัวเดิมซ้ำด้วย เออเขียวอือ โอ้โหจะอือไปไหน Excellent มาหนึ่งชิ้น โอ้โห แปลว่าอย่างนี้ได้สองแน่นอน เออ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 เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นเข็มขัดเอ้ย The Stylist ใช่ไหม The Stylist Belt ใช่ไหมเออ ตัวนี้เข็มขัดตัวนี้ top tier นะครับผมของดี กัน damage มาไอ้ยาถุงมือครับผมถุงมือเกาไข่ ไอโยเจ้าคูโอ้โห เสื้ออะไรก็ไม่รู้ ตีเข้านะนั่นน่ะ เออ เอ้ย เสื้ออีกแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว เอ๊ะ อะไรอะไรรอง เท้าครับ เรียบร้อยดีครับทุกคน รองเท้าอีกแล้วครับ ผมเหมือนผมไม่เคยได้รองเท้ายังไงบอกไม่ถูก บ่อยเหลือเกินนะรองเท้าเนี่ย เออ นี่ไงได้สองอันแล้วติดอันเลย เรียบร้อยรองเท้า นะครับผมผมเหลือสามพันเพชรนะ แต่ว่าคือมันมันทำการอันนี้ละมัน reset เรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม โอเค ผมก็จบแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับการสุ่มนะครับผมตอนนี้ก็ไปทำการอัปเกรดนะครับไป merge มันก่อนนะ merge มันนะฮะประสานอินนะอ่ะประสานมามีออกม่วงมาหลายชิ้นนะฮะโอเคครับผม ตรงนี้ก็รองเท้าครับผมรองเท้าอัพไปอ้าวไม่ใช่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 ใจเย็นรองเท้ารองเท้าอ้าวอัพใหม่ซี merge ใหม่ดิเอาตรงนี้ผมใช้อันนี้ดีกว่าอ่ะคนละครึ่งคนละครึ่งโอเค max level นะฮะคราวนี้ไอ้ตัวที่ใส่อยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็อัพขึ้นไปก็เป็นสีเกรดเอ่อสีทองไปเลยนะอืมโอเคครับ Eternal Boost นะเรียบร้อยนะครับ จริงๆก็นะ <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่เอามาทำอะไรก่อนในคิดอยู่คิดอยู่นะเออเอามาบวกใช่ไหมนี่ไงบวกเออใช่บวกไป บวกไปเลยเอ้ยโอเคครับผมก็ได้มาเท่านี้แล้วนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมมันก็ได้รองเท้านะมันถ้ามันได้เป็นถุงมือนะผมว่ามันจะคุ้มกว่านี้นะเพราะมันจะเหลืองทั้งตัว <laughs> ทองเหลืองอือ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาสุ่มกันสนุกสนุกสนานนะฮะผมจากการสะสมเจมนะครับมามาสุ่มกันนะ ก็ให้มันครบห้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับผมได้เกรด S มาให้ดูหนึ่งชิ้นนะครับผมก็ก็เอ่อจะผิดหวังดีไหมจะพูดยังไงดี <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเกลือนะฮะเกลือเกมปีนะฮะเกมปีนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยครับโอ้บ๊ายบายครับ